สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก The Heart Killer
ครับเขาจ้างให้ผมจีบนักฆ่านะครับ ก็
ครับผม
วันนี้ late นิดหน่อยขอโทษด้วยนะครับรอกันนานเลยขอโทษด้วยนะครับก็ครับผม
ใช่ใช่
เริ่มกัน
อ่ะพูดถึง The Heart Killer นะครับที่งานวันนี้ยังไงฮะ
วันนี้ก็เป็นเอ่อ Final อี พี Fan Party นะครับก็เอ่อก็จะมีความพิเศษมากกว่า Final อี พี ธรรมดาคือจะมีโชว์เพิ่มขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาร่วมลุ้นตอนจบไปด้วยกันนะครับ
ใช่
เป็นทีมแรกด้วยนะที่เปิดประเดิมเป็น
วิธีรูปแบบใหม่
ใช่ใช่เป็นเรื่องแรก
เขาเรียกว่า test
อ๋อ test เหรอ
อ่าแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยซีรีส์อื่นๆก็จะเป็นอย่างนี้ไปหมด
ใช่ เพราะว่า GMMTV เนี่ยไม่ใช่ค่ายธรรมดาเนาะครับ นอกจากผลิตเพลงผลิตซีรีส์แล้วนะครับผมก็ทำคอนเสิร์ตด้วยนะครับแน่
อย่าง
ใช่
ขึ้นชื่อว่าปาร์ตี้แล้วความสนุกมันต้องเบอร์ไหนคะ
โอ้โหเบอร์ใหญ่เลย
คนที่อยู่ข้างในลุกขึ้นมาเต้นได้ครับ
อ่า
มันต้องมีเครื่องดื่มด้วยไหม
อะไรนะครับ
เฮ้ยคนละคนละปาร์ตี้คนละปาร์ตี้
ใช่ ทีครับ สนุกมากขึ้นเพราะว่าเราดื่มปุ๊บ สปอนเซอร์เข้าได้ครับ ใช่ครับ
ครับสามารถซื้อได้ที่ GMMTV Shop นะครับ
ใช่ครับ
ในงานนอกจากได้ได้ดู อี พี จบไปพร้อมๆกับแฟนคลับแล้ว จะมีโชว์อะไรพิเศษบ้างคะ
จริงๆ เราขนโชว์มาเยอะมากเลยครับ ประมาณเกือบสิบเพลงได้ครับ ซึ่งแต่ละโชว์ที่เราคัดสรรมาเนี่ย เชื่อว่าหลายๆ คนต้องไม่เคยฟังแน่นอนครับ ก็ยังไงวันนี้อยากให้ทุกคนสนุกไปกับเรา แล้วก็ร่วมชมซีรีส์ตอนจบไปด้วยกันครับ
ใช่
อ่ะอย่างช่วงของคู่เราคุณกระดัง
อืม
อะไรนะครับ
จู้โชว์ของคู่เรา
จู้แบบดัง
คู่คู่จุงกับดังใช่ไหมครับ พูดได้เลยว่าครบจบในในที่เดียวอ่า
ที่เดียวเลยเหรอ
ที่เดียว
อืม
มึงไปหลายที่เหรอเนี่ย หมายถึงก็คือที่นี่แหละครับจบที่นี่ก็คือไทยได้ทั้งร้องได้ทั้งเต้นครับผมแล้วก็แบบมีเขาเรียกว่าอะไรมีมีแบบบางซีนที่ทำให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีมีผีเสื้อโบยบินในท้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ
หมายถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขิน
มันเป็นสแลงอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
Butterflies แบบ butterflies
ต้องแบบมีความมวล
ต้องมีมวล
มวลท้อง
แล้วมวนท้องต้องคนขึ้นต้องเข้าห้องน้
อันนั้นอันนั้นคนละมวนท้อง แต่แต่ที่หมายถึงอ่ะคือคือว่าแต่ละเพลงที่เราเลือกมา มันเป็นเพลงที่มันมีแบบ hidden meaning คือแบบมีความหมายแฝงในนั้นด้วยครับผมใช่แบบไม่ว่าจะแบบอยู่ใน action ท่าเต้นหรือว่าเป็นแบบการ acting
อ่าใช่
ก็อยากให้รอดูเนาะ
ใช่ อย่างเช่นมาหาหน่อยก็แปลว่าคิดถึงอ่าอะไรอย่างเงี้ย hidden hidden meaning อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนั้นไม่ hidden นะ อันนั้นมาเลย
อะไรนะ เออ
ผมก็เอ่อรวมๆครับ ก็จริงๆเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อโชว์วันนี้ครับจะรวมไว้ทุกรสชาติครับเอ่อสุขเศร้าเหงา
เฮ้ย
น่ารักมีหมด
อ่า
ครบรสครับครบรสก็อยากให้เราติดตามอีกอีกอีกไม่กี่อึดใจครับ
ใช่
แต่ในซีรีส์มันแซ่บแล้วนะเธอบนเวทีมันจะเบา
หวานสิแต่วันทีเวทีก็หวานใช่
โรแมนติกมาก
ติดของวันนี้ก็จริงๆ วันนี้พิเศษนะ ได้น้องเคนน้องพอมาร่วม
ใช่
ใช่ครับ
อันนั้นตัวมันแนะนำตัวหน่อยที่มาแนะนำตัวหน่อยสิ
พาน้องใหม่มาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับพอครับเล่นเป็นน็อตเพื่อนเพื่อนเบสครับ
ใช่เพื่อนจริงไหม โอเค
เพื่อนกันภาษาอะไร
โอเคป่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเคนครับ เป็นเบฟน้องพิการครับ
อ่า
สองคนนี้แรงสู้พี่ๆทั้งสองสองคู่ได้ไหม
สี่คนได้ไหม
จริงแล้วเนาะ
ต้องได้อยู่แล้ว
เอ้ยเนี่ยพอคอ
แต่คือเรื่องจริงนะ <laughs> คือเรื่องจริง
ทำไมเด็กมันมีแรงเยอะกว่าเหรอดัง
โอ้เด็กเออไม่ไม่ใช่เด็กน้องๆดีกว่าน้องๆอ่าน้องๆเขาเรียกว่าแบบเป็นคนที่ alert ตลอดเวลาครับผมแบบเอ้ยทำนู่นทำนี่ acting อะไรเขาคือใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเราอย่าไปยอมเราไปยอม
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ไม่
ไม่ออก
พี่
อะไรนะบอกเลยชีเสิร์ฟเลย
ครับผม
มีสอน trick อะไรน้องๆบ้างไหมคะ
อะไรนะ
น้องก็สอนเรา
เออก็เดี๋ยวเอาไว้ว่าในโชว์ก็จะมี part ของน้องๆด้วยอ่าใช่ใช่ก็อยาก
รอติดตาม
ใช่ใช่น่ารักแน่นอนครับ
ครับผม
อย่างพวกน้องมีลุ้นไปต่อไหมคะลุ้นไปต่อแบบไปเสิร์ฟชีเสิร์ฟต่างๆ
อุ้ย
ตอนนี้ถ่ายอะไรอยู่
อ่าจบยังจบยัง
ยังไงดี
จบแล้ว
อ่า
Boy in Love เปิดเทอมใหม่หัวใจหันหลัง
อ่าไป
ชื่อก็น่ารักแล้ว
แล้วนะ
ฝากด้วยครับ
เอาละ
ครับ
อันนี้ถามถึงกระแสบ้างค่ะกระแสซีรีส์เราก็คือโด่งดังทั่วประเทศเลย แล้วก็แฟนๆต่างประเทศเอง วันนี้ก็บินมาหาพวกเราด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็โอ้รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนคอยช่วย support กันมาตลอดตั้งแต่โอ้ อี พี แรก ๆ เลยยัน อี พี จบแล้วเนี่ยครับใช่ขอบคุณทุกคนที่ทำงานอย่างหนักครับ
ครับผมจริงๆพวกผมก็จริงๆตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกวันแรกที่เจอกันเลยครับก็คุยกันว่าเออพี่ซีรีส์ของเราจะออกมาเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยจริงๆพอเราเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเราเดินค่อนข้างไกลพอสมควร
ใช่
ใช่ใช่ใช่วันวันละ สองหมื่นเก้าพันเนาะ
อืมสองหมื่นเก้าก็
อ๋อคนละคนละไกลคนละไกล <laughs> sorry
ครับครับครับผมก็เออเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอเคครับ
เออมันเหมือนผ่านมาไม่นานเนาะแบบสามเดือนอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ครับ
เขาเรียกมันเหมือนจะนานแต่ว่าผมมันผ่านไปไวมากเลย
จริง
ใช่ครับแป๊บๆมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ที่คอยอยู่ support แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันเออสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะสร้าง
ความทรงจำดีๆไว้ด้วยกัน
เออด้วยกันครับ
อย่างอย่างวันนี้จะมี moment อะไรให้แฟนได้แบบร่วมจอยไปกับเราบ้างคะหมายถึงว่าใน part ของซีรีส์
อุ้ยจริงๆอย่างที่เห็นใน teaser ก็คือเราเราเอ่อสองพี่น้องก็คือเข้าเข้าไปในคุกแล้วอะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วก็เดี๋ยวสองคนพ่อนักรักจะเข้าตามมา
ใช่ แต่จะเข้ายังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
พ่อนักรัก
ใช่ใช่
ไปขอเลย
มันมันจะปิดจบอย่างสวยงามไหม
โอ้โหปิดจบอย่างสวยงามไหมเหรอ
ขึ้นชื่อว่าความรักครับ
เอออุ้ยหล่อเลยอะหล่อเลยอะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้มีซีนใหญ่ด้วยครับ อยากให้ทุกคนรอติดตาม
มันมีความเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ไหมฮะสำหรับ อี พี สุดท้ายวันนี้
อะไรนะครับ ไม่ซ่อนเลยครับ
ไม่ซ่อนเลยปล่อยปล่อยมาเลย
ใช่ปล่อยมาเลย ผมเชื่อว่าวันนี้จะมีมีหลายซีนเลยที่ทำให้ทุกคนแบบคาดไม่ถึง
อ่านี่ไงความเซอร์ไพรส์เนี่ยคุณคาดไม่ถึงนี่แหละ
ใช่ใช่คือมันจะมีหลายอย่างเกิดขึ้นในในข้างในอะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอดูกัน ข้างในหมายถึง
ในคุก
ในคุกอะไรอย่างเงี้ย
ในคุก
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออนี่แหกเข้าไป เออ ไม่รู้แบบไปในบทบาทอะไรไม่รู้
คือสองสองพี่น้องเนี่ยติดคุกใช่ไหมครับ แต่สองเพื่อนข้างหลังเนี่ยเอ้ย
สองนักรักสองนักรัก
สองนักรักเนี่ยเขาติดเราครับอ่าเขาติดใจอ่า
ก็เลยยอมเลยครับ
อย่าบอกว่าจะไปร้อนกันในคุกไม่ได้นะ
เขาเรียกว่าเออคิดถึงก็เลยต้องเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่มันแบบเออทนความคิดถึงไม่ได้
รักแค่ไหน อะไรนะ
ไม่แต่มันก็มีเรื่องราวเพราะมันมี story เรื่องราวที่แบบทำให้เรา
ไม่ได้จบนะ
ไม่ได้จบวันนี้ต้องมีเรื่องสองนะ
อ่ะแล้วเจอกันใหม่ใน
ใน
รอ
ในคุกเออใน แล้วเจอกันใหม่ในคุกครับ
ไม่
ไม่ใช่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 
ออกออกมาแล้วเดี๋ยว
อย่าเลย
ออกหน่อยออกหน่อย
ครับ
ใช่ครับ
ต่อไปยังไงบ้างคะมีแบบจะไปพบปะแฟนๆต่างประเทศบ้างไหมลูก
ว่า fan meet
ครับตอนนี้ก็มี plan ไว้คร่าวๆแล้วก็ยังไงก็ฝากรอติดตามครับผม
ใช่ผมเดี๋ยวเชื่อมาครับ เชื่อว่าในเอ่อเซตนี้นะครับ หมายถึง The Heart Killer นะครับ ก็น่าจะมีโอกาสได้ไปหลาย ๆ ประเทศไม่ว่าจะเป็นฝั่งฝั่งเอเชียนะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นฝั่งยุโรป อาจจะมีคิวคิวขึ้นมาบ้างแล้วแต่อุบไว้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
แต่ซีรีส์เรื่องนี้มันตกแฟนคลับต่างประเทศได้เยอะขึ้นจริงๆความรู้สึกเราสองทั้งสี่คน
ใช่
อินเตอร์ก็
มันอินเตอร์
ครับ
คือความรู้สึกดังเลยนะ ตั้งแต่คือเมื่อกี้ไปทำ benefit มาครับ คือจริงๆได้เจอแฟนคลับใหม่ ๆ ที่ยังไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลย คือแบบเขามาจากโซนแบบยุโรปแบบเป็นฝรั่งอะไรเงี้ย ผมพูดเลยว่าแบบฝรั่งน่าจะครึ่งฮอได้ครับ
ครับ
ใช่แล้วก็แบบคนเอเชียอะไรเงี้ยครับผมคือ mix กันมากเลยตอนนี้ก็แบบดีใจมากๆที่ซีรีส์เรามันไปแบบถึงประเทศเขาเนาะคือเอาจริงๆไกลมากเลยนะแบบบางคนแบบมาจากนอร์เวย์หรืออะไรเงี้ยที่คุยกันคือไกลมาก
งั้นก็ก็เหมือนบนผมบอกว่ากระแสของซีรีส์ในต่างประเทศปังมากนะ ถ้ามีแฟนคลับมาขนาดนี้
โอ้โห ยังไงดีครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณเชื่อว่า
ครับใช่
เอ่อทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็รวมถึงทีมงานก็รู้สึกดีเหมือนกันหมายถึงว่าดีใจเหมือนเหมือนกัน
ดีใจ
แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ที่ support ครับ
ใช่ใช่ใช่ดีใจครับเพราะว่าเหมือนพอมีแฟนคลับต่างประเทศเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางค่ายเราสมมุติว่าเรามีหนังสือใช่ไหมครับหนังสือนิยายของเรื่อง The Heart Killer ครับ ทางค่ายเดี๋ยวก็จะผลิตเป็นแบบเล่มเล่ม
แปลเหรอ
เล่มแปลให้แบบแฟนคลับอินเตอร์ด้วยอะไรด้วย
ใช่
ใช่ใช่ใช่ฝากซื้อด้วยครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Shop ครับ
เอาขายของด้วยเหรอ
ใช่ครับ มีมีของน่ารักมากมายเลยครับเข็มกลัดเอย photocard photo photoshoot อะไรอย่างเงี้ยครับ
Photoshoot เลย
photoshoot อะไรไม่รู้
หมวกหมวก
หมวกหมวกมีหมวก
มีเสื้อ มีเสื้อแบบทีมโบลิ่ง
น่ารักน่ารักเป็นที่ระลึกครับ ใช่
ที่ตัวตัวแทนหน่อย
นะครับ
ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ
ครับผม
อ่ะ
ครับผมก็ครับผมอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนพวกเรานะครับผม The Heart Killer ตั้งแต่ อี พี แรกนะครับผมจนถึงวันนี้เรามา Final อี พี แล้วครับผมแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอกันแบบนี้ ก็อยากจะบอกว่ามีความสุขมากๆที่เจอทุกคนนะครับผมระหว่างหลังว่าหลังจากนี้พวกเราจะมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ฝากด้วยนะครับ The Heart Killer ครับ
ถ้าอยากดู
อ๋อครับ
ย้อนหลังยังไงครับ
ได้ได้ครับ
พี่เฟิร์สไหนพี่เฟิร์สยังไง
วันนี้ทุกคนทุกคนเก่งกันมากเลยครับ ครับก็ถ้าอยากดูย้อนหลังนะครับ สามารถรับชมได้ที่แอป iQIYI นะครับ ที่เดียวเท่านั้นครับเวอร์ชัน uncut ครับ
อ่ะ inter fan inter fan inter fan หน่อย
อ่ะดัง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 
Okay, so thank you everyone for supporting The Heart Killers. The series has been an amazing experience for us because that's twelve weeks and all of you nailed every every single trend on X. Like we actually reached like one million tweets for like four episodes.
Yeah, yeah.
five episodes.
Yeah, bro.
Yeah, and that's like a really good engagement for us and everyone worked so hard. So thank you so much for coming and joining our concert as well.
啊， 我
Thank you.
啊，先说一下啊，非常感谢你们的支持。我先说每个人在这里，每个演员，พี่เฟิร์สพี่ข้าวตังดัง真的很努力，为了给你们看的最好的电视剧，所以我们希望你们都要喜欢，请多多关照，谢谢，ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวบีให้ผมแปลเป็นไทยอีกไหมครับอ๋อยอยอยอคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆความหมายคล้ายๆครับ ครับ
มี stream นะคะวันนี้มี stream
อะไรนะครับ
ก็มี live streaming ด้วยครับ
stream หน่อย
ฝากฝาก
ไม่ได้ลูก
ตอนตอนนี้ซื้อบัตรยังทันอยู่ไหมครับครับก็ถ้าสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วก็เกิดอยากดูขึ้นมาแล้วยังไม่ได้ซื้อบัตรครับ สามารถซื้อบัตรแบบ live streaming ได้เลยนะครับ
ครับผม
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ใช่
โอเคค่ะ
ครับผม
ครับผม
เรียบร้อย